สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ทำงานร่วมกันกับเครือข่ายนะครับในประเทศไทยแห่งนี้พื้นที่แห่งนี้ที่มีความหลากหลายไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนั้น ในอดีตนั้นมีความหลากหลายของฟอสซิลหลากหลายสัตว์มากมายวันนี้
นักวิจัยนะครับทั้งชาวไทยและฝรั่งเศสนะครับได้ได้ร่วมมือกันนะครับไปตรวจสอบพื้นที่ว่าพบซากดึกดำบรรพ์ นะครับมีการ ตรวจสอบมีการศึกษาวิจัยเบื้องต้นนะครับมีการเก็บรักษาเบื้องต้นนะครับแต่นะครับทางศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีววิทยานะครับได้ได้ลงพื้นที่นะครับทางศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีวของเรามาที่วิทยาลัยมหาสารคามนะครับและทีมงานได้ค้นพบนะครับซากดึกดำบรรพ์ความจริงเราเจอ
มีคุณูปการกับวงการการศึกษาซากดึกดำบรรพ์สัตว์กระดูกสันหลังในประเทศไทยในช่วงเวลา สี่สิบ กว่าปีมานี้นะครับ ก็แล้วก็เห็นการเพาะปลูกนะครับเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อนครับ
ค่ะแล้วก็ใน
นอนตายอยู่แถวจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครเนี่ยมากที่สุดในภูมิภาคนี้ ก็เป็นเรื่อง
เจอหอยก็มีอาจารย์ศักดิ์บวรไหมเจอเจอหอยเจอ หอยน้ำจืด ครับก็เจอเจอมากมาย เป็นฟอสซิลยาก
เชิญครับเชิญเข้าไปไหม
นอนตายอยู่แถวจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครเนี่ยมากที่สุดในภูมิภาคนี้ ก็เป็นเรื่อง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญเข้าไปไหม หนึ่งสอง
ค่ะ
อะไรนะครับครับก็สำหรับการค้นพบครั้งใหม่ของเรานะครับก็จะเป็นการค้นพบสัตว์เลื้อยคลานบินได้นะครับที่เรียกว่าเทอโรซอร์เป็นกลุ่มสัตว์ที่อยู่ในร่วมยุคกับไดโนเสาร์นะครับก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่บินได้หรือเป็นนกโบราณนะครับแต่ที่จริงแล้วเทอโรซอร์ก็จะเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นญาติใกล้ชิดกับไดโนเสาร์ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเจอฟันนะครับแล้วก็กระดูกแขนนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเจอส่วนของกะโหลกนะครับเป็นส่วนปลายของขากรรไกรบนนะครับแล้วก็มันมี character มากพอนะครับที่เราสามารถตั้งเป็นชนิดพันธุ์ใหม่ได้ครับก็จะเป็นเทอโรซอร์ตัวแรกของประเทศไทยแล้วก็ตัวแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับผมซึ่งเราก็ตั้งชื่อมันว่าการูแดปเทอรัสบุปโตติครับซึ่งหมายถึงปีกครุฑนะครับก็ สำหรับชื่อชนิดเนี่ยเราก็ตั้งชื่อว่าบุปโตติเป็นการให้เกียรติกับ ดรอีริกบุปโตนะครับเป็นนักบรรพชีวินวิทยาชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่งท่านเข้ามาบุกเบิกการศึกษา บรรพชีวินวิทยาของสัตว์มีกระดูกสันหลังในประเทศไทยเนี่ยได้ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับผม
พื้นที่ที่ไปเจอคือที่ไหนคะแล้วก็นอกจากชิ้นนี้อาจารย์คาดว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นอีกบ้าง
ครับพื้นที่ที่เราเจอฟอสซิลของการูแดปเทอรัสนะครับอยู่ในที่อ่างเก็บน้ำพระปรงนะครับที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วซึ่งบริเวณนี้ก็เป็น แหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่เราเจอนอกพื้นที่ภาคอีสานครับส่วนใหญ่ฟอสซิลของไดโนเสาร์หรือสัตว์ร่วมยุคเนี่ยจะเจอมากในภาคอีสานนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยนับเป็นครั้งแรกที่เรามีการตีพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวแรกด้วยนะครับที่เราเจอในในภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ บริเวณนี้ก็จะมีฟอสซิลอีกหลายสัตว์อีกหลายกลุ่มนะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วยซึ่งทีมของเรากำลังทำการวิจัยอยู่นะครับผมในอนาคตก็อาจจะมีงานวิจัยใหม่ๆออกมานะครับรวมถึงการค้นพบใหม่ๆด้วยครับจากแหล่งนี้ครับ
การค้นพบครั้งนี้มันพิเศษหรือว่ามันบ่งชี้อะไรว่าว่าประเทศไทยมันมีอะไรอยู่คะหมายถึงว่าความสำคัญของการทางวิชาการ
ครับความสำคัญอันแรกเลยนะครับก็คือเป็นการค้นพบสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ตั้งชื่อได้นะครับเป็นครั้งแรกเนื่องจากว่าฟอสซิลของเทอโรซอร์เนี่ยค่อนข้าง เปราะบางนะครับแล้วก็ไม่ค่อยกลายเป็นฟอสซิลนะครับเนื่องจากเขามีโครงสร้างคล้ายกับปีกของนกนะครับก็จะมีรูพรุนนะครับมีความ ยากนะครับในการที่จะรักษาเป็นฟอสซิลได้นะครับเพราะฉะนั้นฟอสซิลที่ผ่านมาเราก็เลยไม่มีฟอสซิลที่สมบูรณ์เท่ากับชิ้นนี้นะครับก็นับว่าเป็นเทอโรซอร์ตัวแรกที่มีการตั้งชื่อนะครับแล้วก็เป็นการเติมเต็มนะครับ ระบบนิเวศบรรพกาลนะครับทำให้เรารู้ข้อมูลมากขึ้นทำความเข้าใจถึงระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับในช่วงเวลาเมื่อประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีก่อนครับผม